โอ้วันนี้เรามาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าปลูกสวนเห็นเขาเล่น map นี้กัน โอเค มันปลูกยังไงกันล่ะเนี่ย
อ่ะพี่โตไปซื้อของก่อน
ดูซิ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 
ซื้อมาสองอันนะ สองอัน กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ มีพอเสร็จแล้วก็ไป
เย่ไปกัน เออ รู้แนว ทำไงต่อ อ๋อ แล้วก็ขุดเหรอ
เล่นกันอยู่สี่คน
อ่ะฮะ แบบนี้มันไม่ค่อยดังหรือไงเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยดังแต่เมื่อเช้านี้โซเข้ามาเล่นแล้วแบบ เห็นเพียบ
น่าจะ เอ้ยชอมเปอร์จากแผ่นดินสัตว์ซอมบี้
เห็นคนเพียบ สโนเห็นคนเล่นเพียบเลยนะตอนนี้
เออเอ้ย โอ้ย แครอทยักษ์
ไม่ได้แค่นี้ พี่โต
สตีฟ เนี่ย
ของพี่โตเหรอ
ใช่
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาจริง
ใช่
เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยนะ
แล้วทำไมของพี่โตมันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ก็เพิ่งเล่นมาตอนนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกัน ปลูกเอาเอง
เฮ้ยพี่โตคนเลยไม่ใช่ใหญ่ขนาดนั้นเลย
เออ ไม่ต้องเดินไกลก็จบละ นี่ให้แครอทอันเลย
ไม่ต้องเดินไกลก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ นี่เรียกว่าไม่ต้องเดินเลย
เอาเป็นอะไรดี อันนี้หนึ่ง สองดีกว่า
กดตรงไหน พี่โตกดตรงไหน
อะไร
น่ะ
ก็อันแรก เราต้องซื้อของเอาไว้ด้วย โอเค
มันไม่ได้
ถือของแล้วก็กดอันแรก
ว่ามันต้องถือของหนึ่งอัน
แต่ถ้ามันเป็นซีดก็ขายไม่ได้
ซีคือ
เมล็ดพันธุ์
ก็ลืมดู สโนเดินแป๊บเดียวถึงแต่เราจะกุดมากกว่า
ก็ขี้เกียจ
ขี้เกียจเดิน แปะแปะแปะ ยิงยี่แปะ เยอะ
ไปขายของก่อนดีกว่า ไงสตีฟ มีแสงด้วยแฮะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
อ้าว
ปอ
ถือแค่อันเดียวก็จบละ
500
เอ้ยเชอรี่
แต่ลายเดียว เลยฟ้าชาดีได้
เปิด
ถึงสวรรค์ติดนรกตกสวรรค์เจลาวาโลเดีย ปากเธอคนดีเสียมันปลาย แมมเฮอโตโย อยู่เยมา ปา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 ลาปาปาปา
เงียบ ซื้อเป็นอันนี้ละกัน ซื้อมาเยอะๆเลย
ซื้ออะไร ซื้อมาเยอะๆซื้อ14เลนเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ใกล้กัน
จริงเหรอ
เอง
ปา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 ลาปาปาปา
เงียบๆซะ
จีไฟดาว มันบะฮอตโย เยอะนะคะรู้ไหมว่าที่จริงมันสามารถขโมยพืชของเพื่อนได้
เออ ได้ไง
แต่ว่ามันต้องใช้
ใช่อะไรปล่อยพืชโตไปก่อน
Robux
ดูหน่อยปลูกอะไรแล้วมั่ง จริงด้วย
บอก คนดีเซมันดาวิเดียโคโตโย
อาหาร
วิเดียมาฮาโต
หวาน อ้าวมีของฟรีก็ไม่รู้เนาะ
อะไรของฟรี
100 บาทฟรีตรงเนี้ย ต่อไปก็ต้องใช้37 Robux
อะไรฟรี
เงิน
ฟรี นะคะ สุกำลังจะมีฟาร์มที่2แล้วนะแต่ว่า ต้องใช้เยอะกว่านี้
แต่ฟาร์มที่2
ดู
อุ้ยเชอรี่ยักษ์
สตรอเบอรี่มากกว่า
มันคือเชอรี่
สตรอเบอรี่
เชอรี่
สตรอเบอรี่
เชอรี่
สตรอเบอรี่
ไปบอกเลย
เพื่อนเติมเหรอ
อุ๊ด
ดีไปกันดา รักกันไม่เชื่อ
ดูสิ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย
กดยังไงอ่ะ
มีจานใหญ่เอ้า
จะบอกอะไรนะเคยซื้อ จนของหมดด้วยแหละหมดแล้วนั่นไง
อะไรแครอทอ่ะ
พูดถึงปุ๊บของหมดเลย
แครอทอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนกันแหละเมื่อกี้เอง
ซื้อมา16อัน
แครอทมันถูกกว่า
แครอทมีแค่10 บาทเอง
ก็เลยซื้อจนหมดเลย
แบบซื้อแบบแล้วก็แบบมาปลูกมั่วๆว่าจะปลูกตรงไหนดีเดี๋ยวนะ ปกติมันต้องใช้อะไรนะ แล้วก็ปลูกต้นเบอร์รี่มา1อัน
อ่ะหมดสต็อกเรียบร้อย
อะไรหมดสต็อก
หุย
อะไรหมดสต็อก
แครอทยก
อะไรหมดสต็อก
เชอรี่ มันจะมีอีกเยอะ
อะไร
อ่ะหมดสต็อกเรียบร้อยเชอรี่
ตก
ดู
โอ้
อุ้ยไปดูของเพื่อนดิ คนตัวม่วง
เพื่อนเติม
เพื่ อนมีอันนี้นะ เติมเหรอ
เพื่อนเติม
มันมีด้วยเหรอ
อันนี้มันต้องเติมมันถึงจะนั่นได้
หมายถึงอะไรอุ้ยทำไมอันนี้ใหญ่จัง
มันน่าจะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาละมั้ง
ก็น่าสนใจเลย
<laughs>
แล้วให้กันได้ด้วยเหรอ
อะไร
เราสามารถให้กันได้ด้วย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจะขายของ
<laughs> ไม่
จะขายเอามา
no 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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้จะมีเงินเยอะกว่าไปตัว มี 600บาท
มีเท่าไหร่ อ่ะ thank you กับฐานดีกว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะไปตัว
เอา
อันนี้คืออะไร
โอเรนจ์
ส้ม
ส้ม
600พอดีเป๊ะตอนนี้เหลือ21 บาท
พ่อค้าดูนี่เอาไว้ซะ พ่อค้า
อร่อยดูจ้ะ
กลับบ้านไปซะ
พี่โต
เอา
แต่นะพี่โตทำไมเวลาแบบรู้สึกเหมือนว่าแบบมันเยอะแล้วว่าทำไมเพื่อนเราต้องเก็บมาด้วยทำไมเพื่อนเราไม่เก็บไปเยอะๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไอ้ที่ขุดเนี่ยเอาไว้ทำอะไร อ๋อเอาไว้ขุด
เมื่อเช้าเราเคย ด้วย เมื่อเช้าฉัน
เฮ้ยเจอพืชที่หายากที่สุดในโลกด้วย ดูนี่ดิดูนี่ดิอันเล็กกระติ๋วเดียวเลย เอาให้
ขอบคุณ
แล้วจะดูของเพื่อนเด้
กับยูสเมียของเพื่อน กับยู
อันมันเริ่มเลยอ่ะ
ขอบคุณนะแต่ตอนนี้มี5 บาท
ทำไมเชอรี่มันไม่เคยใหญ่ที่สุดในโลกเลย ปล่อยมันเป็นพันๆปีแหละ เย่มี400ซื้อเพิ่มดีกว่า
แบบ
อุ้ยเชอรี่ยักษ์เก็บไว้ก่อน นี่อันนี้ก็ใช้ได้นี่ เก็บไว้ก่อน หยิบไม่หมดหยิบไม่หมด หยุดร้องเพลง
ไม่หยุด
เพื่อนขี่กับเปลล่าด้วย เอ้ยนี่เชอรี่ยักษ์เมื่อกี้เห็นไหม
ไหน
ไปทันละขายไปละ
เมื่อกี้เจอเชอรี่ที่เล็กที่สุดในโลกด้วยเล็กเท่านี้
หกปากเล็ก
เพื่อนขี่คาปิบาร่า
ปอแล้วมันมี
ดวงใจปะหา
เอ้ยที่เดียวเขาห้ามร้องเพลง
ทำไมถึงห้าม
หมด ไหนดูซิ สวนสโนว์เป็นไง
ใช้2 บาท
ฮ่าฮ่า2 บาท 2 บาท 50ใช่ไหม
2 บาท 50
ทำไมใบไม้ที่นี่มันแข็งยัง
จริงทำไมใบไม้ที่นี่มันแข็งจัง
แข็งโดยเฉพาะไอตัวสวนข้างบนแหละ
เอา ขายไม่ได้ด้วยพี่
ทำไมเกมเนี่ยมันไม่มีภาษาไทยไง มันก็ภาษาไทยแหละ
ใบรู้
ถ้ามันไป อุ้ยเชอรี่ลูกแรก อ่ะจบแค่นี้ไปก่อน
1 บาท
บาย